สวัสดีค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ เสาร์นี้ค่ะ 5 สิงหาคม 2566 ไกด์แพทพาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ซึ่งมีขายทุกวันเสาร์นะคะ ปัจจุบันที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ ก็คือที่ศาลากลางเก่า แต่เราจะเรียกใหม่เป็นที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ตรงนี้เลยที่มองเห็นอยู่นะ นี่มีรถตู้มาจากไหนนะคะ ลงมาหนึ่งรถตู้เลย น่าจะมาจากต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์โดยไม่ตัดต่อค่ะ ไกด์แพทจะให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศจริงๆ ว่าถ้ามีโอกาสก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์มาเลือกเองมาจับต้องเองเลยจ้า นี่ค่ะจะเป็นแม่ค้าที่ อยู่ใต้ร่มเงาก็เลยนั่งขายแบบนี้ เพราะว่ามันจะไม่ร้อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมาเลือกต้องมาตอนเช้าค่ะ ประมาณสัก6โมง7โมง8โมงไม่เกิน9โมงเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เลือกทั้ง40ร้านค้าจะขายเป็นรูปตัวยูแม่ค้านะคะ ซึ่งแม่ค้าเนี่ยค่ะเวลาเลือกก็จะเลือกซื้อแบบนี้นะคะ เลือกจับต้องเองคลี่เองอยากดูแบบไหนก็คลี่ดูได้เลยนะคะ นี่คือผ้าไหม3ตะกอผ้าไหมสุรินทร์มีเสน่ห์ตรงที่ว่า ราคาเบาๆจับต้องได้จ้านี่ ค่ะแม่ค้าจะขายแบบนี้เลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเนื่องจากฝนตกหลายวันแล้วนี่บรรยากาศแบบนี้เลยมาเลือกซื้อกันเช้าๆนี่นะคะแพทมาแต่ทำตอน9โมงก็จะไม่ร้อนเพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมมาไม่เกิน9โมงค่ะหลังจากนั้นจะร้อนแล้วก็ที่สำคัญค่ะถ้ามาได้ให้มาแต่เช้านี่คือคุณยายนะคะ มาขาย นะคะมาจากอำเภอ ศรีขอรภูมิส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นศรีขอรภูมินะคะ ค่ะอยากได้แบบไหนก็เลือกเองจับต้องเองต่อรองราคากันเอง แต่ละคน ได้บ้างแล้วเนาะคนละผืนสองผืนแล้วยัง
อยากกินขนมอะไรอีก
ค่ะไกด์แพทจะไม่พูดเยอะให้คุณผู้ชมชมลายผ้าไหม104,000ลายเองนะคะเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อแล้วก็จะไม่ได้ใช้ไมค์อาจจะเบานิดหนึ่งตอนนี้ชมลายผ้าไหมเป็นหลักๆว่า104,000ลายค่ะ ทุกอย่างเป็นเส้นไหมหมดไม่มีการทอด้วยฝ้ายนะคะมีหน้านางชายคลุย3ตะกอ2ตะกอก็ แล้วแต่กระบวนการของการทอราคาจึงแตกต่างกันนะคะนี่แม่ค้ามาจากศรีขอรภูมิ ผืนนี้จะเป็นลายเสือค่ะปีนี้ปีเสือป่ะ ปีนี้ปีเสือป่ะ ปีนี้ปีอะไรฮะ ปีนี้ปีเสือเนี่ยเห็นไหม สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชมลายผ้าไหมกันเยอะๆค่ะ ว่าเนี่ยถ้าอยากได้แบบนี้จับต้องเองมาเลือกซื้อเองค่ะไกด์แพทเป็นเพียงสะพานในคลิปนี้คือใครที่ต้องการมากกว่าที่ไกด์แพทโพสต์ในช่องคุณผู้ชมต้องมาเลือกเองถ้ามีโอกาสมาเยือนจังหวัดสุรินทร์นะคะทั้งหมดร้านค้านี้ไกด์แพทไม่รู้จักนะคะ ก็จะตามหาไม่ได้นะคะ แค่ให้ชมบรรยากาศแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสมีเวลามาเยือนจังหวัดสุรินทร์เลยจ้า ร้านนี้ก็ชื่อแม่ค้าเก๋มากชื่อวิเศษนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะนี่แม่ค้าจากร้านเล็กๆเป็นร้านใหญ่ๆแสดงว่าขายดีมาก มาจากสีขอรภูมิมีสีธรรมชาติสีเคมีเลือกได้หมดเพราะฉะนั้นอยากได้แบบนี้มาสัมผัสเองอุ้ยสีเนี่ยมันเป็นยังไงสีมันเป็นยังไงสีมันเป็นยังไง อ้าวท่านสจ.มาเหมาเหรอคะ เจอคุณเพื่อน ไอ้คนเรียกแบบนี้ไม่น่าจะใช่แฟนคลับน่าจะเป็นเพื่อนเรียกไอ้ได้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะคะทักทายเพื่อนมาซื้อจะเหมาอะไรคะ ค่ะสบายดีนะคะ คิดถึงลูกชายอ่ะโตน่ารักนะ นี่นะคะ นี่ค่ะสวยงามมาเลือกซื้อมาจับต้อง มาดูได้เลยค่ะเห็นไหม เช้าเช้านี่นักท่องเที่ยวนะคะ น่าจะมาจากหลายจังหวัดเป็นช่วงเข้าพรรษาจะมีคนมา ทำบุญเทศกาลเข้าพรรษาในแถวอีสานบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะคะก็แวะตลาด ได้เลยนะคะเมื่อวานโทรสอบถามไกด์แพทว่าจะมานอนที่สุรินทร์1คืนแล้วก็จะมาช้อปปิ้งที่ตลาดค่ะยินดีต้อนรับค่ะต้องการให้แม่ค้าอยู่ได้ไกด์แพทจึงต้องบอกว่าให้คุณผู้ชมมาเลือกเองได้ทุกร้านค้าค่ะไกด์แพทเป็นเพียงผู้ประสานงานประชาสัมพันธ์ให้คลิปผ้าไหมดังเยอะๆแล้วไกด์แพทก็นำมาโพสต์เป็นบางคลิปเท่านั้นนะคะเพื่อช่วยเหลือท่านที่เดินทางมาไม่ได้แต่ถ้าในตลาดนี้ต้องมาจับต้องเองนะคะร้านค้าทั้งหมดนี้ไกด์แพทไม่รู้จักค่ะ เห็นไหมคะร้อยสีพันลาย แบบนี้จะเป็นผ้าไหมโฮนะคะซึ่งทอยกดอก ผืนนี้ทอยกดอก สวยมากเป็นโฮนะคะแล้วก็เชิงช้าง มีคนถามหาว่าอยากได้พญานาคเก้าเศียรเนี่ยส่วนใหญ่คนสุรินทร์เขาจะทอแบบนี้นะคะไม่มีทั้งผืนเก้าเศียรนะคะแล้วสั่งทอก็คงจะยากเพราะเขาต้องไปแกะลายใหม่เพราะฉะนั้น เคล็ดลับของผ้าไหมสุรินทร์ค่ะซื้อตามกระบวนซื้อตามการทอที่เขาทอเสร็จแล้วเราชอบเราก็ซื้อนะคะนี่คือเขาทอเสร็จแล้วก็ซื้อเลยค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะเนี่ยร้านค้า อย่างนี้ค่ะ เรียงรายยาวกันแบบนี้นะ นี่เลยจ้า ก็จะมีนะคะสบายไหม ผ้าคลุมไหล่ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งเช่นเดียวกันสบายไหมแล้วก็มีสรงไหมผ้าขาวม้าไหมที่สุรินทร์นะคะเขาทอผ้าไหมเส้นพุ่งเส้นยืนเนี่ย เป็นเส้นไหมทั้งหมดไม่มีผสมนะคะ แวะเวียนกันมาได้ร้านนี้จะเป็นขวาวสินรินเนาะ ดูจากเส้นไหมแล้วนะคะคุณผู้ชมให้มาช็อปมาจับต้องเองยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เลือกยังไงก็ไม่ถูกใจเท่ามาเลือกเองได้มาชมบรรยากาศหลายร้านค้าแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยไกด์แพทไม่ตัดต่อนะคะด้วย เวลาด้วยร่างกายตอนนี้ก็เอาเท่าที่ได้สำหรับคลิปแบบนี้นะคะให้ชมบรรยากาศจริงๆว่าเนี่ยค่ะแม่ค้าก็นั่งกินข้าวไกด์แพทมาตอนเช้าค่ะ9 โมงค่ะอยากได้บรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมต้องมาจับต้องเองเนี่ยมาทำอย่างเงี้ย เปิดคลี่ดูอย่างนี้เลยเนี่ย เปิดดูอย่างนี้เลยจับเองอย่างเงี้ยค่ะจับ นี่คือเส้นไหมมันจะมีความมันวาวแตกต่างจากผ้าฝ้ายเห็นไหมคะนี่คือไหมค่ะไหมนะคะไหมทั้งนั้นเป็น อันลูนซีม2ตะกอค่ะ นี่นะคะสวยงาม แปลกค่ะไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะฉะนั้นผ้าไหมถ้าเห็นแปลกๆต้องรีบเอานะคะ
เนี่ยมาประยุกต์ได้
อันนี้เห็นขี้ไหมเลย
อันนี้คือตัว H ใช่ไหมคะ
ตัวนี้เคียนไหมโกนกระแอะใช่ป่ะ
ตัว H กดแกะ
โกนกระแอะแล้วก็ประยุกต์เอา
เอาสอดริมสอดริมหมดเลย
คอสอดริมด้วย
จ้ะ
ผ้าไหมบ้านขวาวรับประกันความสวยงามค่ะ
อีกได้ไหมคะ
ความสวยงามนะคะ คนซื้อจากสุรินทร์หรือที่ไหนคะ มา
สุรินทร์ค่ะจากพนมดงรักค่ะ
อ๋อคนสุรินทร์เนาะ คนสุรินทร์ต้องสนับสนุนผ้าไหมสุรินทร์ด้วยเด้อ มาจากพนมดงรักโอ้โหเห็นไหมพนมดงรักตั้ง70
มาจากพนมดงรัก
กิโล
มาไกลเลยค่ะจ้า
นี่เห็นไหม พนมดงรักไม่ได้ใกล้นะ พนมดงรักก็ตั้งใจมาซื้อเลย
จ้าตั้งใจมาโดยเฉพาะ
ขนาดพนมดงรักเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขานะคะ คนพนมดงรักนี่พูดภาษาลาวเนาะหรือ
ไปมอบเขาก็ถามว่าเวลามาไม่ได้แวะมาบอก
ภาษา พนมดงรักนี่พูดภาษาอะไรคะภาษาลาว
ภาษาเขมรค่ะ
ภาษาเขมรเนาะ
ลาวก็ได้ภาษาเขมรก็ได้
ลาวก็มีเนาะ นี่คือผ้าไหม
จ้าจ้า
ในร้านพี่ต้อมนะคะ ร้านพี่ต้อม
ตะเค ตะเคเยอะอะไรแกทำให้ เออจริงไอ้เงี้ยของจริงหนุ่ม ติ้งจัดเนาะ ติ้งหน้า
เดี๋ยวถ้ารอบหน้าก่อน รอบหน้าก่อนเอาไว้ก่อนถ้าเป็นของหนูเดี๋ยวเอาตัวใหม่
เคล็ดลับคือผ้าไหมถ้ามีเจ้าของเดี๋ยวเจ้าของมาตามหาเอง เขาจะรอเจ้าของนะคะนี่คือ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์นี่นะคะ พื้นจะเป็นลายยอดนิยมลายดอกมะเขือลายประตูวังแต่บางครั้งเขาก็มัดหมี่พิเศษมีลายสับปะรดมีลายดอกกระเจียวอะไรประมาณนี้นะคะตามจินตนาการของช่างทอนะคะช่างมัดหมี่อาจจะเป็นคนละคนก็ได้ นี่เลยนะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะ นี่นะคะแม่ค้าเขาก็จะขาย แบบนี้จ้าเป็นรูปตัวยูนะคะนี่ถ่ายจากด้านหลังค่ะ เป็นรูปตัวยูนะคะหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์คือที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ปัจจุบัน ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนคือศาลากลางเก่านะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนแค่ชื่อเนื่องจากว่าศาลากลางได้ย้ายไปอยู่ตรงบ้านหนองเต่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นที่ทำการของที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์คลิปที่1ให้คุณผู้ชมได้ชมแบบเต็มๆนะคะสนใจมาเดินมาจับต้องกันเองได้ถ่ายด้านหลังนะคะบรรยากาศแบบนี้เลยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันในคลิปที่2สำหรับตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์สำหรับไกด์แพทพาเที่ยววันนี้จ้า กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าชอบใจถ้ามีโอกาสมาเยือนสุรินทร์ค่ะหรือสอบถามเส้นทางไกด์แพทได้ 081 257 1709 081 257 1709 คลิปนี้ลาไปแล้วชมในคลิปที่2กันต่อจ้าสวัสดีค่ะ